นี่เลยครับ
ยี่สิบวันเนี่ยนะ
คนละเรื่องกับตอนผมเดินเข้ามาเลยล่ะ
แล้วพี่เดินไงมากี่วันแล้ว
ประมาณสักโอ้เกือบยี่สิบวันแล้วครับ
เออ ดีใจด้วย โอเคครับผม
มากครับ
ครับพี่เป็นไรครับ
รู้จักกันปกติ
ไหนพี่เดินให้ดูหน่อย โอ้โห นี่เห็นชัดเลยนะ เดินอย่างนี้กี่วันแล้ว
เนี่ยแหละครับตั้งแต่นี่เลย
ยี่สิบวันเนี่ยนะ
ตลอด
ขยันอะไรขนาดนั้น พี่ทำอะไร
ขับรถครับ
ขับรถขน
ครับผม ขับรถขนเศษ
ขนเศษปูนอะนะ
ครับผม รถทิ้งเหล็กทุกอย่าง
โอเค ถอดรองเท้าเลย นอนหงายก่อน
ซ้ายขวาครับแต่ข้างซ้ายจะหนักหน่อย
ข้างข้างหนักกว่านะ
ครับผม
หัวเข่าเนี่ยที่แบบ ก็ถึงหัวเข่าแล้ว เดินเก่งเกินไป แล้วข้างนี้มันจะไม่เจ็บข้างนี้หัวเข่า โอเคตอนนี้นอน คว่ำให้ผมหน่อย นอนตะแคงมาหาผมนี่ ตะแคงมาทางนี้มาทางนี้มาหาผมนี่ โอเค เจอแล้วอยู่ลึกหน่อยนึง นี่ เจอแล้ว อดทนนะ เจ็บนะ อดทนนะ ผม ขอจัดการ ไม่มีแล้ว หาไม่เจอแล้ว นอนหงาย เรียบร้อย ทดสอบก่อน
อันนี้รู้สึกว่าเบาเลย
พี่ต้องเดินให้ผมดูเลย
ร้อน
เกี่ยวกับกล้ามเนื้อหรือกระดูกครับ
ขาใช่ไหม
เบาไปเลยครับสบาย
อ้าวทำให้ข้างเดียวก็เบาข้างเดียว อ่ะอีกข้างหนึ่ง อ้าวตอนแรกบอกเป็นข้างเหมือนจะเป็นข้างเดียวกลายเป็นสองข้างไปแล้ว
แต่ว่าข้างข้างซ้ายจะหนักกว่า
ไป นอนเลยตะแคงตะแคงเอาข้างเจ็บขึ้นมา เห็นไหมเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งกลับไปได้แล้ว
วิ่งเข้าเส้นแล้ว
ผ่อนคลายผมหาที่ที่จุดมันก่อน
ร่างกายมันมี
อันนี้มันอยู่ต่ำหน่อยนะ ผมจะทำให้มันหายไป โดน อืม อืม มันอยู่ลึกครับ เพราะขับรถทุกวัน ได้แล้ว จบ อืม เฮ้ยอนอนหงาย ไป แล้วเนี่ย ไม่ต้องโยกเยอะเลยอ่อนแล้ว จัดการเรื่องนี้ก่อน อีกนิดเดียวอดทน เฮ้ย เดินให้เต็มทาง อย่าไปกลัว
เบาเลย
เป็นยังไง
ดีครับดีครับ
นั่น
คนละเรื่องกับตอนผมเดินเข้ามาเลยล่ะ
แล้วพี่เดินไงเมื่อกี่วันแล้ว
ประมาณสัก เกือบยี่สิบวันนะครับ
ดีใจด้วย โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ